สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเอก Diving เอกจะวิ่งจะพามายิงหนังสติ๊กนะครับวันนี้เราจะมาซ้อมยิงหนังสติ๊กกันครับนี่จอมป่วน
เอาหนังติ๊กค่ะขึ้นมา
หนังสติ๊กน้องพอสนะครับวันนี้หนังสติ๊กน้องพอสให้น้องพอสหัดยิงแต่ในนี้หนังสติ๊กของผมนะครับง่ามอินโหกอันนี้งาน
เอาไป
ง่ามไอเขาเรียกอะไรนะพรีเมียมเหรอ อันนี้เดี๋ยวให้น้องพอสไว้ยิงเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหนังติ๊กง่ามตัวนี้นะครับวันนี้จะมา test ความแม่นกันนะครับมายิงกันให้ดูว่านู่นระยะ ประมาณ 6-7 เมตรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบยางกันก่อนนะครับวันนี้จะมา test ยางนี่นะครับอันนี้ยาง 0.7 กับยาง1นี่นะวันนี้มี2ยางยาง2ขนาดนี่อันนี้ 0.75 ครับยาง 1.0 นะครับเดี๋ยววันนี้จะมา test ความแรงของมันว่า ยาง2ขนาดนี่มันต่างกันยังไงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบยางก่อนนะ อันนี้จะเป็น 0.7 นะครับอันนี้จะเป็น 1 มิลนะครับความหนามันจะต่างกันนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะ
เหมือนแหวน
เดี๋ยวจะมาประกอบกันก่อนนะครับ เป้าของเรา อยู่ตรงนู้น นี่ จะมาเทสเป้าก่อนนะครับ นี่น้องพอสเอามาตั้งไว้ ให้พ่อยิงอันนี้เดี๋ยวค่อยยิงทีหลัง เดี๋ยวจะลองเป้ากันก่อนนะครับว่า มันจะเข้าเป้าเปล่านี่นะครับ สัก5 นัดเนาะ7 เมตรประมาณนี้นะครับ ดูมา1ลูกน้องพอสเป็นผู้ช่วยนะครับวันนี้ลูกชายมาเล่นด้วยนะครับวันนี้ลองดูครับอ้าวเทสเลยนะครับ
โดนไหม
โดนบนครับ ไม่โดนเป้าครับ ลูกที่2นะครับ ไม่เข้าเป้าเหมือนเดิมครับ ข้ามหัวครับ ไม่ได้ยิงนานแล้วมันก็จะลืมนะ
คุณแม่เหล็กไหล
มา3 นัดแล้ว ต้องยิงบ่อยๆนะหนังติ๊กอ่ะมันถึงจะ แม่น มันถึงจะชำนาญ เดี๋ยวนัดสุดท้าย
โอ้
นายอย่าไปใส่เยอะเลย ใส่ทีละน้อย ไปดูเป้ากันครับ5 นัด
แค่นั้นแหละ
5 นัดแรก นี่นะครับ ดูเป้าครับ
สถานที่ไปเป็นรูนี่
1 2 3 4 5เข้าเป้า2 นัดครับ พาดขึ้นบน2 นัด โอเคครับ
ว่ายังไงลูกหัวนั่น
เดี๋ยวเปลี่ยนเป้าก่อน เดี๋ยวนี้จะลองอีโหนกตัวนี้นะครับ ใส่ยาง อะไรนะ 1.0
จุดห้า
ผมหลังจากที่ผมลงคลิปไป2 คลิปแล้วนะครับมี คนถามว่า เล็งหนังติ๊กเล็งยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงนะครับเวลาเล็งก็หนังติ๊กจีนก็ คว่ำ
ยืนมาตรงหู
อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ยืด
มาตรงหู
ไม่ใช่ตรงแบบนี้นะเอาแบบนี้ ยืดมาแล้วก็ เอามาพัดแก้มพัดหูตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ยาง1 มิลนี่แข็งหน่อยนะเดี๋ยวจะลองดู ลองยิงดูครับว่ามัน เราเล็งแบบไหนแล้วมันเข้ายังไงแล้วก็จำเอาแล้วก็ปรับ สภาพตัวเราให้มันเข้ากับมัน เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ดูนะครับ ยัง1 มิลนี่เสียงดังสะใจครับ ปัด <laughs> เสียงมันจะหนักแน่นกว่าไอ้ ตัวนั้นนะ มา2 นัด เหลือกี่นัด เหลืออีก3 นัด
ไม่ใช่เลย
3 นัดแล้ว
แต่ว่า
ไปนัดที่4อย่าไปโดนกล้องลูก
ตะลือตกไปข้างบ้านหนู
5 นัดสุดท้ายครับ ไปดูเป้ากันครับ ง่ามอีโนก
อีน่ะ
ชึบ แม่นไม่แม่นนี่ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของเรานะครับ ดูเป้าครับ โอ้โหแม่นมากครับตัวนี้ เห็นดูหลุดมา1 นัดครับ4 ลูกเข้านี่หมดนะครับ เป้าประมาณนี้นะครับนิ้วหัวแป้มือ นิ้วหัวแม่มือนะครับถือว่า โอเคครับระยะไม่ไกลครับ5 เมตร กระเด็นเลยครับพี่น้องเดี๋ยวคอยมาดูเป้า โอ้โหนายวิ่งไปเลยกระเด็นเลยเป้า กระเด็นเข้าไปข้างในเลยลูกนี้เต็มๆ ดูดิ <laughs> อย่าไปแกะ อย่าไปแกะอย่าไปแกะไอ้
แกน้องหลังเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้นี่ไปล้างมือเลย
อะไร
เป็นไอ้นี่มันไม่แตกนี่หว่า นี่นะครับ เต็มๆครับนัดนี้ โดนแบบเต็มๆเลยกระเด็นปากเลย เดี๋ยววัดดู จุด9ผมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้9 เมตรนี่นะครับ
เจ้าไม่ 20
ระยะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้นี่ ยิงขวดนี้นะแต่ไม่ได้ยิงขวดนะ ผมจะยิงฝานี่นะครับ โอเค ตามนั้น เราจะใช้ยาง 0.75 ยิงนะครับ เพราะผมไม่ค่อยชอบยางใหญ่เท่าไหร่ ยางใหญ่มันแข็ง พอมันแข็งแล้วมันก็ ยิงยาก ระยะประมาณ8 เมตร ประมาณโดยประมาณ8 เมตร
9 เมตร
9 เมตรเหรอลองดูนะครับ
เอาก็ตรงนี้9 เมตร
เต็มๆครับ ฝากระเด็นเลยครับ ขวดยังอยู่ครับฝากระเด็นนู่นเลย เข้าป่าไปนู่นเลยเดี๋ยวจะลองดูไหม เอาตั้งแบบนี้เนาะจะได้เห็นผมยิงระยะไหนบ้าง นายครับฝามาให้พ่อหน่อยพี่ มีไหม
ไม่ต้องหาแล้ว
ไหน โอเคขอบคุณครับ
เอายังไงฝาหนึ่ง
นี่นะครับฝาสปอนเซอร์นะครับ
มาปันเซอร์เลย
ไปออกมา
ฝาปันเซอร์
ไปอยู่นู่นกับพ่อ นี่นะครับง่ามพรีเมียมแล้วก็ยาง 0.75 นะ มานี่มานี่ โอ้โหอันนี้นายเตรียมมาให้พ่อเหรอ
อ่าฮะ
ขอบคุณครับ พร้อมนะครับ
เป่ง
ลูกน่าจะต่ำลงนะครับลูกนี้ ลูกน่าจะตกต่ำโดนหัวขวดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูขวดนะครับว่าขวดมันแตกหรือเปล่า อ๋อ ไม่แตกนะครับไม่โดนหัวขวดนะ จะโดนฝาเลยแต่ว่ามันกระเด็นแบบ ยังไงอะ ขวดเลยก็ตกไปเลย โดนแบบเต็มๆครับ สุดยอดนะครับ ง่ามพรีเมียม 0.75 เมื่อกี้ฝาสปอนเซอร์นะครับ คราวนี้มายิงนี่นะฮะ ถ่าน 2A นะครับ ประมาณนิ้ว กลางผมนิ้วนางนิ้วก้อย ตั้งไว้นี่นะครับ โอเค ลองดูนะครับพร้อมแล้ว ระยะยิงที่ประมาณ8 เมตรนะครับ0ยาง 0.75 เรียบร้อยครับ กระเด็นครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะเทสง่ามทั้งสองง่ามแต่ลักษณะการยิงเหมือนกันยิงขวดน้ำยิงขวดที่ใส่น้ำเปิดฝาเหมือนกันนะครับแต่ว่าง่ามนี้จะใส่1ยาง 1.0 แล้วก็ ง่ามนี้จะใส่ 0.7 นะครับเดี๋ยวผมจะเทสดูว่าระหว่าง 0.7 กับ 1.0 นี่จะยิงขวดน้ำที่ใส่น้ำแบบไม่ปิดฝานะครับว่ามันจะทะลุหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับระยะยิงก็ประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับลูกกระสุนที่ใช้ก็จะเป็นลูก8 มิลนะครับ8 มิล ลูกเหล็ก8 มิลนะครับ 0.75 ผมจะยิง ขวดซ้ายก่อนนะครับลองดูว่ามันจะทะลุหรือเปล่า น่าจะทะลุนะครับเดี๋ยว นายอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปจับมันนะมา ทะลุเปล่าทะลุนั่นแหละ น่าจะไม่โดนเต็มว่ะมาลงมา
ไม่ทะลุ
เดี๋ยวจะลอง
ไม่ทะลุ
ง่าม
แต่น้ำมันเยอะไปมันถลายออก
นะ เดี๋ยวลองดูง่าม1 จุด หรือง่าม ยาง 1.0 นะครับเดี๋ยวจะลองดูง่ามนี้
เดี๋ยวแป๊บ
ง่ามนี้เต็มๆครับทะลุฉากเดี๋ยวจะลองเทสใหม่เดี๋ยวไอ้นาย ลูกนั้นยิงไม่ทะลุเพราะว่ามันยิงไม่โดนว่ะโดนเฉียดๆเอาใหม่
โดนดูดแล้วน้ำมันเยอะไปมันก็พุ่งออก
เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวลองดูใหม่
นี่แหละดอกนี่ละเต็มเต็ม
ดูครับว่ามันทะลุหรือเปล่า
แล้วลูกสองขวด
ดู โอ้โห
เฮ้ยนี่ หรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูว่ามันจะทะลุไหมทะลุเดี๋ยวลองเอาฝา ปิดไว้แล้วก็บีบออก โอ้ 0.75 นี่ไม่ทะลุนะครับ นี่ น้ำยังไม่ฉีดนะแต่อันนี้นี่ชัดเจนครับ
แต่นี่ สเตน
นี่ครับรอย เข้านี่ ทะลุนี่ครับ
ปึ๊กเลย
น้ำออกสองข้างเลยครับ
ปึ๊ก ปึ๊ก สรุปปึ๊ก
ทะลุครับ 0. ยาง 1.0 โอ้แรงจริง ส่วนอันนี้ 0.7 นี่ไม่ทะลุ โอเค ผมว่ายาง 1.0 นี่ยังไงมันก็แรงกว่า 0.8 อยู่แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปยิงกันดูครับใครชอบอันไหน 0.7 0.8 หรือว่า 1.0 ใครแรงเยอะก็ใช้ยางใหญ่นะครับ แต่ผมยิงผมชอบ 0.8 มากกว่า 0.75 อะไรเงี้ย มันไม่เกิน ใหญ่เกินกำลังผม ใหญ่เกินยืดแล้วแขนมันสั่น กำหนดเป้าไม่ค่อยได้นะครับโอเคนะครับ ใครที่ชอบยิงหนังสติ๊กก็ ลองเทสดูนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ